ครับในบทเรียนนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของ ไอ เอส โอ ครับ ไอ เอส โอ เนี่ยภาษาไทยเราก็จะเรียกว่าความไวแสงนะครับความไวแสงสมัยก่อนมันก็จะเป็นความไวแสงฟิล์มนะครับ ในยุคที่เป็นกล้องฟิล์มเนี่ยนะครับท่านที่ใช้ฟิล์มก็อาจจะเคยได้ยินนะครับว่าเออมีโกดักร้อยโกดักสองร้อยโกดักสี่ร้อยอ่าอันนั้นก็คือค่าความไวแสง พอเรารู้สึกจะต้องไปถ่ายในที่แสงน้อยนะเราก็จะบอกว่างั้นซื้อโกดักสี่ร้อยไอ้ค่าสี่ร้อยที่ค่าความไวแสงนี่ครับทีนี้ในยุคดิจิตอลเนี่ยค่าไวความไวแสงเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ทุกรูปนะฮะในสมัยก่อนเนี่ยฟิล์มม้วนหนึ่งเราซื้อมาฟิล์มม้วนนี้เป็น ไอ เอส โอ สี่ร้อย ก็จะสี่ร้อยทั้งม้วนเลยนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นสองร้อยก็คือต้องตัดฟิล์มนะครับแล้วก็ถอดฟิล์มออกแล้วก็ซื้อฟิล์มใหม่ใส่ แต่ปัจจุบันเนี่ย ไอ เอส โอ เราสามารถตั้งค่านะครับรูปนี้ใช้ ไอ เอส โอ นี้ อีกรูปหนึ่งเปลี่ยนเป็นอีก ไอ เอส โอ หนึ่งอีกรูปหนึ่งเปลี่ยนเป็นอีก ไอ เอส โอ หนึ่งได้อย่างสบายมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนรู้ว่า ไอ เอส โอ เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อย่างรูปที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของคำว่า ไอ เอส โอ พอกดลงไปปั๊บเนี่ยนะฮะก็จะมี ไอ เอส โอ อย่างรูปตัวอย่างนี้ก็จะเป็น ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย เดี๋ยวนี้มีถึง หกพันสี่ร้อย แล้วจริงๆมีถึงเป็นหมื่นเลยด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้ ไอ เอส โอ เนี่ย มันจะเป็นค่าตัวเลขที่เป็นตัวเลขกลมๆนะครับเป็นหลักร้อยตัวส่วนใหญ่นะครับเช่นอาจจะเริ่มจากความไวแสงต่ำเช่นประมาณร้อยนะครับแล้วก็ขึ้นไปทีละร้อยเช่นสองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อยนะครับแล้วก็เบิ้ลขึ้นไปเป็นเท่าตัวเท่าตัวเท่าตัวตลอดจาก สามพันสองร้อย ก็เป็น หกพันสี่ร้อย เป็น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะแล้วก็ สองหมื่น กว่าไปเลย สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพันหกร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีความไวแสงที่สูงขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยกล้องดิจิตอลเนี่ยมัน advance ขึ้นเรื่อยๆเทคโนโลยีมันถึงสามารถทำความไวแสงได้สูงมากๆโดยเฉพาะในกล้องที่มีราคาแพง แล้วก็ยังมีคุณภาพภาพที่เรียกว่าโอเคอยู่เลยทีเดียวนะครับก็จะเราก็จะได้ประโยชน์จาก ไอ เอส โอ ตรงนี้นะครับทีนี้ค่าความไวแสงเนี่ยครับ ไอ เอส โอ ตัวเลขยิ่งมากเนี่ยความไวแสงก็ยิ่งสูงทีนี้ความไวแสงนี่มันเป็นยังไงผมอยาก เปรียบเทียบอย่างนี้ครับเหมือนกับพวกเชื้อเพลิงอะครับ สมมุติว่าถ้าเราเอาไฟนะครับเราจุดไฟนิดหนึ่งแล้วก็ไปแย่ใส่น้ำมันก๊าซ แป๊บเดียวไฟติดเลยนะครับเพราะน้ำมันก๊าซมีความไวต่อไฟเยอะมาก นี่ครับคือความไวคือใช้ไฟนิดเดียวไฟติดละค่าความไวแสงของกล้องก็เหมือนกันครับถ้ามีความไวสูงแปลว่าใช้แสงนิดเดียวได้รูปละ เห็นภาพนะครับเช่น หกพันสี่ร้อย ผมต้องการแสงน้อยมากที่จะได้รูปเพราะฉะนั้นมันก็เหมาะกับการถ่ายภาพในเวลากลางคืนใช่ไหมเพราะแสงมันน้อย แต่เราใช้ ไอ เอส โอ สูง ถ่ายปุ๊บรูปติดเหมือนกับภาพสว่างเลยในทางตรงกันข้ามครับ มันเหมือนกับน้ำมันเตาอะ น้ำมันเตาเนี่ยทุกท่านอาจจะพอทราบว่าเวลาเราจุดมันเราต้องมีหัวแล้วก็ต้องเผาหัวกันให้ร้อนแล้วก็ไปแย่จนกว่ามันจะติดเนี่ยต้องใช้ไฟเยอะมากถึงจะติดไฟได้เหมือนกันครับความไวแสงต่ำก็แปลว่าเราต้องใช้แสงเยอะเพื่อที่จะได้รูปออกมาสวยงามหรือรูปที่เป็นความสว่างเพียงพอที่เราจะดูและเป็นภาพปกติเนี่ยนะครับก็แปลว่าเมื่อความไวแสงต่ำเราต้องใช้แสงมากถึงจะได้รูปเช่น ต้องถ่ายในที่กลางแจ้งถ่ายในที่แสงเยอะๆมีไฟเยอะๆเนี่ยครับความไวแสงต่ำถ้าเช่นนั้นหลายท่านก็จะถามผมว่างั้นเราก็เซตค่าความไวแสงที่สูงเอาไว้ไม่ดีเหรอมันไม่ดีตรงนี้ครับมันมีการ trade off ก็มีมีข้อแลกเปลี่ยน ความไวแสงที่สูงเนี่ยมันจะแลกมากับการที่มี noise หรือมีภาพที่หยาบนั่นเองครับในยุคดิจิตอลเราเรียกว่า noise ก็คือสีคลื่นรบกวน มันประมาณคล้ายๆกับเรามีวิทยุไว้เครื่องหนึ่งครับเราฟังวิทยุอยู่นะครับ แล้วเราก็มีคลื่นรบกวนก็คือมีเสียงซื่อซ่าซื่อซ่าเมื่อไหร่เราเร่ง volume เราอยากได้เสียงที่ชัดเจนขึ้นนะครับเสียงดนตรีที่ชัดเจนขึ้นพอเราเร่ง volume ปั๊บคลื่นรบกวนมันก็จะดังขึ้นไปด้วย มันก็เท่ากับเร่งคลื่นรบกวนให้มีเสียงซ่าซ่าใหญ่เยอะขึ้นเมื่อเราต้องการ หรี่เสียงลงคลื่นรบกวนก็เสียงน้อยลงด้วย อันนี้ก็เหมือนกันครับเมื่อเราเร่งความไวแสง สูงขึ้น noise ก็เยอะขึ้นความไวแสงต่ำ noise ก็ต่ำ noise เยอะก็คือภาพหยาบ noise ต่ำก็คือภาพละเอียดนั่นเอง เพราะนั้น กล่าวง่ายๆก็คือค่าความไวแสงต่ำจะได้ภาพละเอียดค่าความไวแสงสูงจะได้ภาพหยาบแต่ยังไงก็ตามครับอย่างที่ผมบอกเทคโนโลยีปัจจุบันมันสูงขึ้นเรื่อยๆกล้องที่มีคุณภาพดีๆราคาแพงๆเนี่ยความไวแสงที่ค่อนข้างสูงภาพก็ยังค่อนข้างละเอียดที่อยู่ในระดับที่รับได้ในปัจจุบันครับเพราะนั้นมันก็มีประโยชน์มากในการเร่ง ไอ เอส โอ ที่สูงขึ้นแต่ได้ประโยชน์ตรงที่เราสามารถถ่ายได้ที่แสงน้อยได้ เราไปดูภาพต่อไปครับ อันนี้คือตัวอย่างของการตั้งค่า ไอ เอส โอ นะครับซึ่งในโหมดในเมนู Shooting เมนูต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่า ไอ เอส โอ Sensitivity Setting นะ ไอ เอส โอ Sensitivity Setting นะครับ มาดูต่อครับอันนี้ก็เหมือนกันครับอาจจะมีบางกล้องบางรุ่นก็จะใช้คำว่า ไอ เอส โอ Speed Setting นะครับก็ได้นะครับหรือ ไอ เอส โอ Speed เฉยๆก็ได้ หรือกล้องบางรุ่นคลาสสิกหน่อยก็จะมีการตั้ง ไอ เอส โอ อยู่ที่ด้านนอกแต่ด้านบนตัวกล้องเลยนะครับหมุนเลยนะครับ เช่นกล้องกลุ่มที่เป็นฟูจิเป็นต้นนะครับ ทีนี้ ไอ เอส โอ สูงเราใช้เมื่อไหร่เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วคือใช้ในที่แสงน้อยอย่างเงี้ยนี่ยุคนี้เป็นตัวอย่างครับ อันนี้ภาพนี้เป็นภาพถ่ายการแสดงครับ เงื่อนไขของการถ่ายการแสดงก็คือว่าเราไม่สามารถใช้แฟลชได้อยู่แล้ว ถึงแม้เราจะใช้แฟลชได้เราตบไปปั๊บ นักแสดงก็ขาว แล้วเราก็จะลบเอาแสงเงาที่เขา lighting เอาไว้ว่าเอาตรงนี้ต้องเป็นมุมเขียวทำให้มีอารมณ์ของภาพอยู่เนี่ยพอเราใช้แฟลชตบปั๊บมันก็จะขาวหมดไม่เห็นอารมณ์ของภาพเพราะนั้นภาพลักษณะนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับที่จะใช้แฟลช ก็มีอย่างเดียวคือเราต้องเร่ง ไอ เอส โอ ให้สูงขึ้นครับสูงเพียงพอที่เราจะจับภาพได้และ ความเคลื่อนไหวต้องหยุดนิ่งด้วยนะครับอันนี้คือ ไอ เอส โอ สูงครับในที่แสงน้อย ภาพต่อไปครับนี่ก็เป็นการแสดงครับอารมณ์ของภาพเนี่ยมันต้องการเงามืดอยู่แล้วที่บริเวณหน้าตาแต่ถ้าเราตบออกไปปั๊บหน้าก็ขาวว่องอารมณ์ไม่มีเพราะฉะนั้นใช้ ไอ เอส โอ สูงได้อย่างเดียวครับอันนี้คือการแสดงอีกเหมือนกันครับ อลังการนะครับที่พัทยาถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่ถ่ายนะครับผมก็เร่ง ไอ เอส โอ สูงขึ้นเพื่อจะเก็บบรรยากาศเก็บแสงเงากับเก็บแสงสีของภาวะนั้นๆนะในลักษณะนั้นๆเช่นสีเขียวเป็นเขียวสีน้ำเงินเป็นน้ำเงินเพราะนั้นเราจะไม่ใช้แฟลชไปรบกวนเลย และอีกอย่างหนึ่งการแสดงเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะห้ามใช้แฟลชอยู่แล้วเพราะมันเป็นการรบกวนสายตาของท่านผู้ชมแล้วก็สายตาของนักแสดงด้วยนะครับนี่ก็เป็นการแสดงเหมือนกันนะเห็น lighting สีแดงนะครับสาดลงมาสวยงามนะครับอันนี้เป็นการแสดงอีกเหมือนกันอ่านี่เป็นตัวอย่างเรื่อยๆอีกรูปครับรูปนี้เป็นการแสดงกลางแจ้งที่ เมืองจีนนะครับตาลีลีเจียงตอนนั้นผมไปแล้วเป็นการแสดงที่ใหญ่มากใช้คนเป็นพันคนนะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นภูเขา แล้วก็นั่งอัฒจันทร์กลางแจ้งเลยครับเขาก็ lighting อย่างรูปนี้เขา lighting เป็นสี blue สีน้ำเงินเลย พออีกครั้งหนึ่งก็ เปลี่ยนฉากป๊อป lighting เป็นสีแดงเลยนางสุนัขจิ้งจอกนะครับ อันนี้เป็นการแสดงของจีนนะอันนี้คือตัวอย่างครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงคอนเสิร์ตครับเหมือนกันครับเวลาเราไปถ่ายคอนเสิร์ตนะครับเราพกกล้องไปแน่นอนใช้แฟลชไม่ได้ก็ต้องเร่ง ไอ เอส โอ สูงครับอย่างน้อยก็ต้องมี หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นละครับ ทีนี้ เราจะเร่ง ไอ เอส โอ ไปเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณแสงณบนเวทีใช้ปริมาณแสงณบนเวทีค่อนข้างสว่างนะครับเปิด lighting เต็มที่สาดเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ เอส โอ เราก็อาจจะไม่ต้องสูงมากนักอาจจะ หนึ่งพันหกร้อย ก็เอาอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่เขา dim ลงมามีแสงน้อยเราอาจจะต้องเร่งไปถึง สามพันสองร้อย ถึง หกพันสี่ร้อย ก็ได้ทีนี้มันก็จะเป็นเคสตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่เราบอกว่าเอ้ยแล้วกลางวันก็ไม่ต้องใช้ ไอ เอส โอ สูงเลยเหรอ อย่างนี้ครับ ไอ เอส โอ สูงใช้ในเวลากลางวันเนี่ยเมื่อเราต้องการ speed shutter ที่สูงด้วยครับอันนี้เป็นตัวอย่างของรูปนะฮะ เราดูรูปซ้ายมือเป็นรูปแรกสังเกตนะครับว่าสี่รูปเนี่ยเราใช้ เอฟ ยี่สิบสอง หมดเลย เพราะอะไรครับเพราะว่าพอดีเราจุดมุ่งหมายเราต้องการชัดลึกนะเราอยากจะชัดลึกเพราะนั้นเราตั้งที่ เอฟ ยี่สิบสอง พอตั้ง เอฟ ยี่สิบสอง ปั๊บเนี่ยครับแล้วเรารูปแรกเนี่ยเราตั้ง ไอ เอส โอ สองร้อย เพื่อเราต้องการความละเอียดถูกไหมฮะต้องการความละเอียดเราก็เอา ไอ เอส โอ ต่ำๆเพื่อให้ภาพละเอียดสวยงาม ทีนี้กดวัดแสงไปปั๊บกล้องก็ตั้งค่า shutter speed ไว้ที่หนึ่งส่วนสิบสามวินาทีเห็นไหมครับหนึ่งส่วนสิบสามวินาทีเนี่ยค่อนข้างช้าในแง่การเอามือถือกล้องเนี่ยนะครับถ่ายเนี่ยโอกาสสั่นสูงมากมีทางเดียวที่เราจะใช้ ไอ เอส โอ สองร้อย เอฟ ยี่สิบสอง shutter speed หนึ่งส่วนสิบสามวินาทีเนี่ยก็คือต้องตั้งอยู่บนขาตั้งกล้อง ทีนี้ถ้าเราขาตั้งกล้องไปคือจบ แต่สมมุติว่าอย่างเงี้ย ไปถ่ายสมมุติเป็นดอยสุเทพขึ้นไปข้างบนสุดละปรากฏว่าเราจะถ่ายเราอยากจะได้ชัดลึกแต่ปรากฏว่าต้อง speed shutter มันช้าไปเพราะตอนช่วงนั้นอาจจะแสงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อาจจะอยู่ช่วงที่ค่อนข้างโพเพละกำพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน หนึ่งส่วนสามสิบสามวินาทีเราถือภาพสั่นแน่นอนทำไงครับจะหาขาตั้งก็ไม่มีละ ก็มีทางเดียวครับ เราก็ต้องเร่ง ไอ เอส โอ ขึ้นไปสังเกตไหมครับรูปที่สองพอเราเร่งไปสี่ร้อยปั๊บกล้อง speed จะเร็วขึ้นเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบห้าวินาทีพอเราเร่งเป็นแปดร้อยปั๊บ speed shutter กลายเป็นหนึ่งส่วนห้าสิบวินาทีพอเร่งไป หนึ่งพันหกร้อย ปั๊บ speed shutter กลายเป็นหนึ่งส่วนร้อยวินาทีหนึ่งส่วนร้อยวินาทีหรือหนึ่งส่วนห้าสิบวินาทีเนี่ย บางทีถ้าเราถือนิ่งๆก็สบายเลยครับภาพนิ่ง เพราะนั้นเราก็จะต้องเซต ไอ เอส โอ ให้สูงขึ้นประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพันหกร้อย เพื่อให้ได้ เอฟ ยี่สิบสอง เท่าเดิมแต่ speed shutter เร็วขึ้น ทำให้เราไม่จำเป็นต้องใช้ขาตั้งกล้องเราใช้มือถือ ถือกล้องแล้วก็ถ่ายได้ครับ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้งานครับอย่างเคสที่เราต้องใช้ speed สูงโดยไม่มีทางเลือกก็เช่นการถ่ายภาพกีฬาถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับซึ่งกลางวันแสกๆเนี่ยครับแต่มันมีการวิ่งมีการแข่งขันมีการรถแข่งเล่นฟุตบอลซึ่ง มีความเร็วของวัตถุตลอดเวลาจำเป็นต้องมี speed shutter ที่สูงเช่นอาจจะต้องหนึ่งส่วนห้าร้อยวินาทีแน่นอนเราต้องชดเชยโดยการเพิ่ม ไอ เอส โอ ให้สูงขึ้นครับรูปต่อไปครับอันนี้คือการถ่ายภาพในเวลากลางคืนนะฮะอันนี้คือถ่ายภาพน่าจะเป็นวังสุลต่านที่บรูไนนะครับเคสอย่างเงี้ยเราไม่ได้พกขาตั้งกล้องไปด้วย หรือเขาอาจจะไม่ไม่อนุญาตเอาขาตั้งกล้องเข้าไปเกะกะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้ ไอ เอส โอ สูงในการถ่ายภาพกลางคืนอย่างรูปนี้เราใช้ ไอ เอส โอ ถึง สามพันสองร้อย เพื่อแลกกับการ speed ให้เร็วขึ้นประมาณหนึ่งส่วนห้าสิบเห็นไหมครับขนาด เอฟ สามจุดห้า นี่คือ F ที่กว้างแล้วนะครับแสงก็เข้าเยอะแต่เข้าเยอะยังไม่พอต้องใช้ ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย ครับรูปต่อไปครับ รูปนี้เป็นการแสดง Lighting Palette เป็น Palette เวลากลางคืนนะ ที่น่าจะเป็นที่เอเวอร์แลนด์ในเกาหลีใต้นะครับ อย่างเคสอย่างเงี้ยพาเลทมีมีการเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับ มีการเต้นระบำมีอะไรเคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่ได้หยุดนิ่งๆในขณะเดียวเป็นกลางคืนด้วย ยิ่งต้องใช้ ไอ เอส โอ สูงเลยครับ อย่างเคสนี้ก็เป็น ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย เหมือนกันนะครับ ที่แน่นอนครับการใช้ ไอ เอส โอ สูงก็แลกมากับการมี noise ที่ค่อนข้างเยอะหรือภาพที่หยาบ อย่างภาพเนี้ยเป็นภาพการแสดงที่พม่านะฮะถ่ายที่เรือกาลเวพม่า ผมใช้ ไอ เอส โอ อาจจะประมาณสัก สามพันสองร้อย ถ้าผมจำไม่ผิด ถ่ายรูปซ้ายมือคือรูปเต็มใบนะครับ สังเกตว่าในรูปเต็มใบเนี่ยนะครับ เรายอมที่จะใช้ ไอ เอส โอ สูง ถึงแม้เราจะรู้รู้นะครับว่าภาพออกมาจะหยาบ แต่ภาพแบบเนี้ยเราก็ถ้าเราไม่ขยายมันก็โอเค รับได้นะครับ ก็ไปใช้งานได้ แต่สังเกตไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามเราครอปภาพแล้วขยายมันขึ้นมา คือรูปฝั่งขวามือ จะเห็นว่า noise มันเกิด แล้วก็ภาพมันแตกหยาบอย่างเห็นได้ชัดเลย ภาพต่อไปครับ อย่างภาพเนี้ยก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่า เวลากลางคืนเนี่ยเราถ่ายแสงสีเนี่ยทิวทัศน์ที่ค่อนข้างพื้นที่ใหญ่โตอลังการเนี่ยใช้แฟลชเป็นไม่ได้อยู่แล้ว แล้วใช้แฟลชมันก็ลบเอาแสงเงาออกไปหมด และเคสแบบเนี้ยขาตั้งกล้องก็ใช้ไม่ได้เพราะบังเอิญผมถ่ายอยู่บนรถด้วยนะในรถแล้วถ่ายออกไปนะขาตั้งไม่มีเวลาตั้ง ถ้าใช้ขาตั้งจะเนียบที่สุด แต่เมื่อไม่มีปั๊บก็ต้องแลกแลกมากับการเปิด ไอ เอส โอ สูงยอมให้มี noise บ้างนะสังเกตนะครับพอครอบบริเวณหลังคาแล้วมาขยายมันก็จะมี noise เกิดขึ้นนั่นเอง นี่คือ ไอ เอส โอ ครับ